ทางนี้ฝูงบินไวเวิร์นที่ 3 ขอแจ้งรายงานสถานภาพ
ทางนี้ศูนย์ควบคุม ว่ามา
Nihonkoku shoukan เมื่อประเทศญี่ปุ่นถูกวอกไปต่างโลก ตอนที่ 1 ปะทะข้าศึก
พื้นที่การเกษตรในแนวชายแดนสถานการณ์ปกติ
วันนี้ผลผลิตดีอาณาจักรควอทอยก็ยังคงเก็บเกี่ยวได้ด้วยดี หมู่นี้อัศวินไวเวิร์นออกบินกันบ่อยจัง ดูๆไปก็ออกจะน่ากลัวหน่อยๆนะเนี่ย
หอควบคุมไวเวิร์นเมืองควอทอย
ทางนี้ฝูงบินไวเวิร์นที่ 6 ขอแจ้งรายงานฉุกเฉิน
ทางนี้ศูนย์ควบคุมรายงานมา
ทางเราตรวจพบวัตถุบินได้ไม่ทราบที่มา มันเร็วมากจนเราไล่ตามไม่ทัน
ใจเย็นๆก่อน แล้วรายงานลักษณะของมันมา
มันมีสีขาวผิวมันดูคล้ายของแข็งมันบินได้ โดยไม่ต้องกระพือปีกเลยด้วย
มันอะไรกันว่านั่น
เกิดอะไรขึ้น
ดูเหมือนว่าทางหน่วยกำลังไล่ตามวัตถุบินได้ไม่ทราบฝ่ายอยู่ครับ แต่ว่าทางผมไม่สามารถตีความสิ่งนั้นที่ทางโน้นพูดมาได้เลย
มันไม่ใช่มังกรโบราณแน่ๆ แถมผมยังมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ได้การแล้ว มันกำลังเลี้ยวไปทางเมืองไมฮาร์กขอย้ำมันกำลังมุ่งหน้าไปทางไมฮาร์กแล้ว
ให้ฝูงบินไวเวิร์นทั้งหมดที่ประจำการอยู่เริ่มไต่ระดับทันที
ตั้งเข็มไปยังเป้าหมาย สอยมันลงมาซะ
เมืองท่าไมฮาร์ด
กองกำลังรักษาการทั้งหมดประจำตำแหน่ง
ทุกหน่วยประจำตำแหน่ง
เตรียมเข้าสกัดวัตถุบินได้ไม่ทราบฝ่าย
ข้าศึกบุก ถอยทัพ ถอยทัพด่วน
ประจำตำแหน่งไว้อย่าทิ้งตำแหน่ง นี่มันอะไรวะเนี่ย
มันอาจจะเป็นเวทมนต์ก็ได้ อุดหูไว้
ไอ้นี่มัน ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ตรวจพบเป้าหมายด้านหน้า
ฝูงบินไวเวิร์นที่ 6 เริ่มโจมตีได้ เวอร์อย่าแตกตื่นเตรียมลูกกระสุนไฟให้พร้อม เราจะให้แกได้ลิ้มรสพลังการโจมตีจากไวเวิร์นทั้ง 12 ตัว โทษฐานที่แกมารุกรานแผ่นดินเรา ไม่มีไวเวิร์นตัวไหนที่ยังบินได้หลังจากโดนนี่เข้าไปหรอก มันหายไปแล้ว อะไรกัน ไวเวิร์นของเราไล่ตามไปที่ความสูงระดับนั้นไม่ไหวหรอก
เจ้ามังกรนั่นมันไม่จู่โจมพวกเรา หมายความว่ามันไม่อยากสู้อย่างนั้นหรอ
ราชรัฐควอทอย ฐานทัพเรือไมฮาร์ก
ว่าแต่ไอ้นั่นมันใช่มังกรจริงๆหรอ
แล้วท่านผู้บัญชาการว่าตัวตนจริงๆของเจ้าวัตถุบินได้ไม่ทราบฝ่ายนั่นคืออะไรล่ะครับ
เอิม ทะเลทางตะวันออกเฉียงเหนือก็ว่างเปล่า เพราะงั้นก็คงมาจากทางมหาอำนาจในแดนเหนือจักรวรรดิพาวพาเรียไม่งั้นก็ คงเป็นทางลอเรียประเทศที่ยังมีข้อพิพาทกับเราอยู่ แต่ว่า
จักรวรรดิพาวพาเรีย เส้นทางการลุกล้ำของวัตถุบินไม่ทราบฝ่าย ราชรัฐควอทอย ราชอาณาจักรควีลา ราชอาณาจักรเลีย ขออภัยที่มาขัดจังหวะครับ มีสารเวทส่งจากกองเรือที่2เข้ามาครับ พบเรือไม่ปรากฏสัญชาติขนาดใหญ่ อยู่ในน่านน้ำสากล นอกชายฝั่งไมฮาร์ด กองเรือที่2กองทัพเรือควอทอย
ทีนี้ก็เป็นเรือขนาดใหญ่งั้นหรอ
คอยคุมเรือให้นิ่งๆไว้
ตรวจพบเรือขนาดใหญ่ที่ไม่มีการกางใบเรือและหยุดนิ่งกับที่ครับ
นี่เอง มันสังเกตเห็นกองเรือเราแล้ว ต่อจากนี้พวกเราจะเข้าทำการตรวจสอบเรือลำใหญ่นั่น ขอให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังภัยขั้นสูงสุด นายสองคนมากับฉัน นี่มันอะไรกันเนี่ย เรือเนี่ยนะดูยังไงยังไงก็เหมือนเป็นป้อมปราการลอยน้ำมากกว่ามั้ง หาดาดฟ้าเรือกำลังเลื่อนลงมาเองอยู่ งั้นมันก็เป็นอุปกรณ์เวทละสิ
นั่นมัน มนุษย์นี่นา เขากำลังโบกมืออยู่ครับ นี่พวกเขากำลังจะบอกให้เราขึ้นไปด้านบนจากตรงนั้นหรอ
ดาดฟ้ายักษ์นี่มันอะไรกัน จัดแข่งม้าศึกได้เลยด้วยซ้ำ เสื้อผ้าก็ประหลาด ธงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ จากนี้ กองทัพแห่งควอทอยเตรียมพร้อม โปรดชี้แจงสังกัดและจุดประสงค์ของท่านให้เราทราบด้วย
ที่ไม่มีปัญหาในด้านกำแพงภาษานี่ทำเอาค่อนข้างโล่งเลยนะครับเนี่ย ขออนุญาตแนะนำตัว ผมเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ภายใต้สังกัดกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น ผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
ก็คงจะอย่างนั้นแหละครับ ประเทศญี่ปุ่นที่ว่าจู่ๆก็ถูกย้ายมายังโลกนี้ครับ ต้องขอบคุณเครื่องบินตรวจการลำนั้นจริงๆ จากข้อมูลที่ถูกรวบรวมมาทำให้เราสามารถสรุปได้ดังเช่นที่ได้กล่าวไปครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเจ้าวัตถุบินได้ไม่ทราบฝ่ายที่ปรากฏขึ้นที่ไมฮาร์ดของเราก็
ครับนั่นถือเป็นการลุกล้ำน่านฟ้าโดยบังเอิญครับ ผมรับประกันเลยครับ ว่าประเทศของผมไม่มีเจตนาในการตั้งตนเป็นอริแน่นอนครับ
ท่านผู้บัญชาการครับ มีข้อมูลใหม่เข้ามาจากกองเรือที่2เป็นการส่งแบบลำดับสำคัญสูงสุดครับ
อ่านมา
เรือลำใหญ่ดังกล่าวถือสังกัดภายใต้สัญชาติประเทศญี่ปุ่นครับ มีเจ้าหน้าที่ต่างประเทศบนเรือของพวกเขาแจ้งความประสงค์ขอติดต่อกับประเทศของเราครับ ส่วนวัตถุบินได้ไม่ทราบชนิดที่ลุกล้ำน่านฟ้าเรานั้น ก็มาจากประเทศดังกล่าวเช่นกันครับ และตามที่พวกเขาได้แจ้งมา พวกเขามีจุดประสงค์ต้องการแสดงการขอโทษต่อเหตุการณ์ดังกล่าว และยิ่งไปกว่านั้น ในทางด้านจุดยืนของประเทศญี่ปุ่น พวกเขาคือประเทศที่ถูกย้ายมาจากต่างโลกครับ
ประเทศที่ถูกย้ายมาจากต่างโลกก็มีทั้งในตำนานและนิทานพื้นบ้านทั้งนั้น ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังออกมายอมรับในสิ่งที่ได้ทำลงไปอีก
ท่านผู้บัญชาการท่านกำลังจะไปไหนครับ
เมืองหลวงที่ที่จัดการประชุมของพวกคณะรัฐบาล เพื่อใช้มันดันเรื่องนี้เข้าเสนอโดยตรง
พื้นที่จัดการประชุมของคณะรัฐบาล สวนปทุม
ช่วยรอก่อนครับ ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าร่วมการประชุมไม่สามารถผ่านได้ครับ ควันนี่มัน
แหมนี่มันท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศไม่ใช่หรือครับนั่น
พลเรือเอกแห่งกองเรือที่สองรอคุณทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
พอได้แล้วท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ ว่าแต่ทางคุณมีเรื่องเร่งด่วนอะไรกัน
ขอรายงานครับ ขณะนี้มีเรือขนาดใหญ่ที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบของกองเรือที่2ระบุว่าตนเป็นกองเรือของประเทศที่ถูกย้ายมาจากต่างโลกครับ และพวกเขาแจ้งความประสงค์ต้องการแสดงการขอโทษต่อเหตุการณ์ลุกล้ำน่านฟ้าของเมืองไมฮาร์ดด้วยครับ
ประเทศที่ถูกย้ายมาจากต่างโลกหรอ แล้วประเทศที่ว่ามีชื่อว่าอะไร
ประเทศญี่ปุ่นเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ปล่อยไปซะก็สิ้นเรื่อง
เล่นมาแบบฉายแววเป็นศัตรูขนาดนั้น ยังมีหน้ามาขอโทษอีกหรอนี่พวกมันคิดอะไรของมันอยู่
ผมขออธิบายสถานการณ์ของนานาประเทศโดยรอบด้วยครับ พันธมิตรของเรากิเลียไม่มีกองบินไวเวิร์นและยังเป็นประเทศแร้นแค้น แต่พวกเขากลับมีป่าไม้ที่กว้างใหญ่และแนวเทือกเขาที่ทอดยาว แถมพวกเผ่ามนุษย์สัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นั่น ยังมีความคล่องตัวสูง ซึ่งนั่นทำให้การเอาชนะพวกเขาแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนั้น ราชอาณาจักรลอเลียก็ได้ทำการขยาย และเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือของพวกเขาและเริ่มเข้ากดดันบริเวณชายแดนของประเทศเรา กองทัพของเราไม่มีกำลังพลสำรองมากพอที่จะนำไปต่อกรกับประเทศญี่ปุ่นได้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ขอทราบความเห็นของท่านด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้น ก่อนอื่นเราควรยอมรับการขอโทษของพวกเขา แล้วจัดประชุมทวิภาคีเพื่อผูกมิตรกับประเทศญี่ปุ่นซะ ญี่ปุ่น มีวัตถุบินได้ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต และมีเรือรบขนาดใหญ่ในครอบครอง ของเหล่านั้นมัน
ห้องประชุมร่วมระหว่างคลอทอยและญี่ปุ่น
เราต้องแสดงให้เห็นถึงเจตจำนงนั้นในการประชุมนี้
ทางเราขอขอบคุณสำหรับการตระเตรียมสถานที่ที่รวดเร็วเช่นนี้พร้อมกันนั้น ทางเราจำต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เครื่องบินตรวจการของเราได้ทำการลุกล้ำน่านฟ้าของท่านด้วย
เรายินดีน้อมรับคำขอโทษของท่าน แต่ที่สำคัญกว่านั้น ทางเราอยากขอสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับประเทศของคุณด้วย
ท่านพูดถูก ความเข้าที่คลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่คลุมเครือมีแต่จะทำให้เกิดผลเสียต่อทั้งสองฝ่าย เพราะเหตุนี้ทางเราจึงได้เตรียมเอกสารเอาไว้ให้แล้ว ขออนุญาตแจกจ่ายให้ด้วยครับ
เราอ่านอักษรนี้ไม่ได้เลย
เอ๊ะ ทางคุณพูดภาษาญี่ปุ่นอยู่แท้ๆ แต่กลับเพิ่งเคยเห็นอักษรนี้เป็นครั้งแรกหรอ
สำหรับทางเราแล้ว เราก็ได้ยินคุณพูดเป็นภาษากลางอยู่นะ
อะแฮม ถ้าเช่นนั้นผมจะขอแนะนำด้วยตัวเองครับ ประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศคุณขึ้นไปอีก 1,000 กิโลเมตร มีขนาด 378,000 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรจำนวน 127 ล้านคนอาศัยอยู่ภายในหมู่เกาะของเราครับ
ไม่เห็นจะเคยได้ยินเรื่องของประเทศในทะเลแถบตอนเหนือมาก่อนเลย
ถึงสาเหตุจะยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่จากการรวบรวมหลักฐานในด้านต่างๆแล้ว มีความเป็นไปได้ที่ทางเราจะถูกย้ายมาพร้อมกับประเทศของเราครับ
จู่ๆก็โผล่มา ท่านสุภาพบุรุษนี่คุณกำลังเล่านิทานพื้นบ้าน หรือกำลังปั้นเรื่องมาพูดอยู่หรือไง
ทางเรามีความประสงค์อยากขอเรียนเชิญทูตของท่าน ทางเราขอร้องขอการส่งตัวดังกล่าว จะได้หรือไม่ครับ
ตกลง
ฮะ
ท่านสุภาพบุรุษของญี่ปุ่น ช่างเป็นคนที่จริงใจและนอบน้อมจริงๆ และยิ่งไปกว่านั้นทั้งที่มีมังกรที่ทรงพลัง และเรือรบลำยักษ์ในครอบครองแต่กลับไม่มีการบังคับขู่เข็นใดๆ เมืองและวัฒนธรรมของพวกเขาจะเป็นยังไงกันนะ เราอยากรู้จริงๆ โห ใช้เวลาเดินทางแค่2 วันเพื่อไปยังญี่ปุ่นเนี่ยนะ ทำเอาอึ้งเหมือนกันนะเนี่ย